สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยเราก็จะนำอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันสวยๆนะคะ สีเจ็บๆแบบเนี้ยมาให้แฟนเพจได้รับชมกันนะคะ
โอ้โหข้างในดีมากเลยครับข้างในดีมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้
ตัวนี้ขอรีวิวด้วยคนนะครับ เพราะแอบซ่อนอยู่ข้างในมา
อ้าวเหรอเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอ present ก่อนแล้วกัน คันเนี้ย TOYOTA YARIS 1.2J
ครับ
ปี 2014 นะคะคันนี้
ใช่ สีส้มแบบจี๊ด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 
จะรี
ขอท่าเต้นหน่อยครับ จี๊ดจี๊ดจี๊ด
<laughs> ถ้าเต้นนะคะ ตัวเนี้ยน้องฟิวไม่น้อยมากเลยนะ
ครับ
ใช่
อย่างคอนเซ็ปต์ของเรามาวันนี้คือ ไม่น้อยแล้วก็ผ่อนถูก
ใช่ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี 4 สูบนะคะ 86 แรงม้านะคะสำหรับเจ้ายาริสสีเจ็บๆ
ครับ
คันนี้ของเรานะคะ เรื่องราคา โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยว่า เป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้องฟิล
ทำไมครับ
คือภาวะแบบนี้เนาะมันทุกคนต้อง
ครับ
save ไง ก็ถึงบอกว่าต้อง save กัน เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็คือ save ก็ไม่ต้องใช้ตังค์
ครับ
ถูกไหมไม่ต้องใช้ตังค์
คือ ไม่มีตังออกรถ
ใช่
แม่มดออกให้อย่างเงี้ยฮะ
ใช่แม่มดออกให้เพราะว่าบริษัทฟรีดาวน์ไงคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ
<laughs> ฟรีดาวน์ให้ผ่อนแค่ 4,900 เท่าไหร่นะ 56 บาท เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ประหยัดมากๆเลยสำหรับรถยนต์อีโคคาร์และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาและสนใจรถยนต์อีโคคาร์อยู่นะคะ เดี๋ยวน้องออยพาชมรอบๆคันเลยค่ะว่าพิเศษยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตัวไมค์เรายังไม่ได้แจ้งเลยว่าไมค์เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้พาชมรอบๆคันก่อนสวยนะคะ รอบคันเลยไมค์น้อยมากคันนี้นะคะ
นี่คือช่วงแรกนะครับ
60,000
พี่มดจะพาดูรอบคันก่อน แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟิลจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดู
ด้านใน
ภายในตัวรถกันนะครับ ว่าจะสวยมากสมกับคำล่ำลือหรือเปล่า ตอนนี้มาดูด้านหลังนะครับ พี่มดครับ
ครับ
ด้านหลังของตัวรถของเรานะครับ
เอ๊ยยังไง
โอ้ยหลงเศร้านะครับตอนนี้คือเราหลงเศร้า
หลงเศร้า
เอาคุณแม่เปิดด้านในรถนะครับ โอ้ย
เปิดเลยค่ะ
คนบ่ไฮโซนะครับ นี่คือด้านหลังของตัวรถนะครับ ด้านหลังของตัวรถกว้างมากนะครับผม นี่คือเวลาเราจะไปซื้อของที่ไหนก็ตามแต่สามารถวางของเยอะๆได้ กว้างขวางสะดวกสบาย
น้องฟิวนอนได้ไหมน่ะ
นอนได้ครับ แม่อาจจะแบบว่าลี้ไปก็ได้นะ
โอ้ลีในรถเลยได้เลยเนาะตัวนี้นะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะ
ลี้ในรถได้ใช่ครับผม
แล้วก็ชมภายในกันนะคะ น้องออย
นี่
นะคะ ตัวนี้เขามันก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่เนาะแล้วก็ได้แถบสีส้มๆนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์ของยาริสอยู่แล้วนะคะ
ตัวนี้คือห้องโดยสารด้านหลังใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมาดูต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหน้ากันนะครับผมนี่
เปิดไมค์ ให้ท่านผู้ชมชมหน่อยน้องฟิล
โอ้โห
ไมค์เท่าไหร่คะ
คือ มันหรูหรามากเลยนะครับ สีจากคนที่แบบว่าแซบอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ บอกเลยว่าแซบยิ่งกว่าพี่มดเปิดใหม่ ปาด
น้องออยซูมไปที่ไมค์นิดนึงความพิเศษรถปี 2014 นะคะ
คือ ไมค์คันนี้นะครับผมอยู่ที่แค่
ตัวนี้
69,501 กิโลเท่านั้นเอง
ใช่ กับราคาสบายสบาย
บอกว่า ราคาสบายมาก ราคาพี่มดบอกเลย ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่
ราคา เดี๋ยวให้ดูราคาเดิมก่อน
ราคาเดิมเราอยู่
300,000
389,000 บาทนะครับเดิมทีเราขายราคานี้คือ
ตอนเนี้ย
เพราะว่าด้วยช่วงเศรษฐกิจแบบนี้คือเราอยากจะมานำเสนอ
ใช่
แล้วก็ลดราคา ไม่ก็น้อยราคาก็ถูกผ่อนก็ถูกแบบนี้ ตอนนี้เราขายที่เท่าไหร่ครับ
เราขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ 299,000 บาทฟรีดาวไปเลยผ่อน 4,000 กว่าบาทนะคะตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหารถยนต์อีโคคาร์อยู่นะคะตัวนี้
แล้ว
book service ครบน้องฟิวบอกว่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย นะคะเอกสารทุกอย่างครบนะคะตัวนี้ มันเป็นรุ่นตัว J เนาะแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน้องฟิวได้ไปติดตั้งกุญแจรีโมทมาให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ได้กุญแจรีโมทด้วย
ครับ โอ้โห สุดยอดพร้อมพร้อมพร้อมมากๆเลย แล้วก็มาดูห้องเครื่อง
เดี๋ยวเรา โอเคชมห้องเครื่องนี้อยู่ไหนล่ะน้องฟิว
จกเข้าไปครับพี่
จกมาเลย ดูห้องเครื่องนิดนึงโห เดิมนะคะเนี่ย ดูทุกจุดนะคะ สวยงามมากนะคะ น้องฟิวช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ
ครับ ตอนนี้คือบอกเลยนะครับว่าความพิเศษของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เข้าใจคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับผ่อน 0% นานถึง 12 เดือนเลยนะครับ
ตัวนั้นก็เป็นหนึ่งทางเลือกและอีกตัวหนึ่งดอกเบี้ยเริ่มต้น
ใช่ครับ
2.79 สำหรับ 48 เดือน
นั่นล่ะ ถูกแล้วนะครับผมใครที่สนใจที่อยากจะได้รถคันสวยๆ แบบนี้นะครับ ต้องที่
ฟรี
มงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับ
มงคลคาร์เซ็นเตอร์ อีกมีอีกฟรีฉุกเฉิน
ครับ
24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ
แล้วก็ใครที่ซื้อรถกับเรานะครับ เรายังมีบริการฟรีขัดเคลือบแก้วให้อีกด้วยมูลค่า 20,000 บาทนั่นเองครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรให้อีกนะคะ
บริการช่วยเหลือเราพูดเลยอย่างนะ
ช่วยพูดแล้วช่วยเหลือ
โอเค
24 ชั่วโมงก็พูดแล้วใช่ค่ะ
ใช่ครับผมมีบริการหลายบริการนะครับ ใครที่ออกรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าคุณจะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ เพราะว่าเรารถสวยไมล์น้อยผ่อนถูกนั่นเองนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่
299,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผมใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ต้องรีบตัดสินใจนะครับ อย่าช้านะครับ เพราะใครช้าคนนั้นถือว่าพลาดนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้
พบกันใหม่
คลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ